การเรียนรู้คำโฆษณาชวนเชื่อบนฉลากยาสมุนไพรและสื่อสังคมออนไลน์ เป็นเทคนิคที่สร้างการรู้เท่าทันกลอุบายของยาและผลิตภัณฑ์สมุนไพรให้กับกลุ่มแม่บ้านอสมเพื่อป้องกันไม่ให้หลงเชื่อโฆษณาที่เกินจริง ปัจจุบันยาสมุนไพรและผลิตภัณฑ์สุขภาพพบว่ามีการจัดจำหน่ายในชุมชนอย่างแพร่หลายซึ่งชาวบ้านและผู้สูงอายุมักตกเป็นเหยื่อของการหลงเชื่อคำโฆษณาที่มักอวดอ้างสรรพคุณว่าเมื่อทานไปแล้วจะสามารถรักษาอาการได้ทันที
อ่าโดยทั่วไปเนี่ย เราจะทราบกันดีว่าการซื้อของซื้อยาซื้ออะไรมารับประทานเองเนี่ยหรือว่าฟังการโฆษณาแอบอ้างจากโฆษณาต่างๆเนี่ยมันจะเน้นเรื่องราวของการอาการปวดของผู้สูงอายุปวดข้อปวดเข่าอะไรต่างๆและทำให้จุดขายของเขาตรงเนี้ยมาทำให้ผู้สูงวัยหรือผู้สูงอายุเนี่ยสนใจที่จะซื้อสินค้าเหล่านี้ครับผม
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วง คือยาสมุนไพรมีช่องทางการจัดจำหน่ายหลากหลายรูปแบบมากขึ้นในปัจจุบัน ทั้งช่องทางออนไลน์และการปล่อยคำโฆษณาบนวิทยุเพื่อเจาะกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุให้เข้าถึงยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพทำให้กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เร่งสร้างความเข้มแข็งในชุมชนผ่านการสื่อสารเฝ้าระวังพร้อมกับให้ความรู้ในการจัดการปัญหาการใช้ยาผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ปลอดภัยในชุมชนรวมถึงการส่งเสริมการใช้ยาอย่างไม่สมเหตุผล
การที่เราจะฟังการโฆษณาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ เราจะต้องฟังให้ดี ฟังแล้วเราก็ตัดสินใจ เอ๊ะ ไปก่อน ดังนั้นจึงก่อเกิด ที่เป็นสมาคมวิทยุ แล้วก็ออกมาพบปะ กับผู้สูงวัยอสมตามเทศบาลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุ เราก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้ สารสเตียรอยด์การซื้อผลิตภัณฑ์ที่โอ้อวดเกินความจริง
นอกจากนี้ทางกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ยังกำชับผู้สูงอายุว่าหากมีการใช้ยาแผนโบราณที่ไม่ได้มีใบอนุญาตและไม่ผ่านการแนะนำในการใช้งานจากแพทย์หรือเภสัชกรจะทำให้เกิดผลเสียกับสุขภาพหากใช้เป็นเวลานานเช่นโรคกระดูกพรุนและกระเพาะทะลุ ปัญหาสถานการณ์ยาที่เกิดขึ้นในสังคมผู้สูงวัยตอนนี้จึงนับเป็นปัญหาที่ต้องหาทางแก้ไขอย่างเร่งด่วนเพื่อไม่ให้ส่งผลในระยะยาวซึ่งจะกระทบต่อระบบสุขภาพในภาวะที่สัดส่วนของประชากรผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้น วีรพัฒน์ยาตราไทย พี บี เอส รายงาน